สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ 17 นะคะ กับ 18 นะ มีนาคม 2566 นะคะ ให้กับคนทั้ง 7 วันเกิดเลยนะคะ มาเริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์นะ ก่อนอื่นขออนุญาตจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิดนะคะ ขอให้ไพ่ออกมามี energy ที่ดีและแม่นยำนะ วันที่ 17 นะคะ เริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์เลยนะ คนวันอาทิตย์ 3 ใบ คนวันอาทิตย์มาด้วย 1 ไม้เท้านะคะ 4 เหรียญนะ 3 เหรียญนะ เขาบอกคนวันอาทิตย์นะคะ โอกาสเรื่องของการงานการเงินวันนี้ดีมากๆเลยนะคะนะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการจัดการต่างๆในวันนี้นะคะ ที่มีให้คุณต้องได้ทำเนาะ ไม่ว่าเป็นการ manage เรื่องของชีวิตส่วนตัวนะคะ เรื่องการงานหรือการเงินนะคะนะ อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยคุณต้องได้เจอแน่ๆในวันนี้นะคะนะแล้วก็อาจจะได้รับโชคลาภหรือข่าวดีด้วยนะคะนะ วันนี้เรื่องของการเงินหรือการได้เซ็นเอกสารสัญญานะคะ ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้สมใจวันนี้นะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ อาจมีคนเข้ามาช่วยเหลือหรือบริวารช่วยเหลือให้ทุกอย่างเนี่ยมันราบรื่นขึ้นนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย ระวังผู้ที่มีอำนาจมากกว่านะคะ หรือตัวเองนี่แหละระวังอารมณ์ไม่ดีนะคะ แล้วก็ปากเนี่ยร้ายนะ ใจดีก็จริงอาจจะปากร้ายนะคะ บางทีทำให้บริวารเสียอกเสียใจหรือว่า อาจจะสร้างศัตรูโดยไม่รู้ตัวได้ เพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องของการใช้อารมณ์นะ ความเหวี่ยงวีนนะคะ หรือว่า บางทีเราใจเราไม่ได้คิดอะไรเยอะ แต่คนอื่นฟังแล้วคิดไปเยอะเลยนะคะ ก็ต้องระวังนิดนึง ต่อไปไปต่อที่คนวันจันทร์นะ <coughs> ทานโทษนะคะ คนวันจันทร์มี อุ้ยตายแล้วคุณพระ10 ดาบนะคะ 3 ถ้วยนะ แล้วก็8 เหรียญนะคะ เขาบอกคนวันจันทร์มีช่วงนี้มีปวดเนื้อปวดตัวบ้างไหมนะคะ บางคนปวดสารพังร่างกายนะ ไม่สบายบ้างหรือเปล่า หรือก่อนหน้านี้ได้เกิดขึ้นแล้ววันนี้ก็จะเฮแล้วค่ะหายนะคะนะ ถ้าใครเกิดขึ้นมาแล้ววันนี้ก็หายดีแล้วนะคะ วันนี้ก็ออกไป ซ่าได้อีกแล้วนะคะพบปะสังสรรค์นู่นนี่นั่นเนาะนะคะวันนี้อาจได้ชื่นมื่นมีเรื่องของงานเลี้ยงงานมงคลงานสังสรรค์งานปาร์ตี้นะคะหรือได้พบเจอคนที่ถูกใจอยากพูดอยากคุยอยากเมาส์อยากมอยนะคะหรือบางคนอาจได้รับเชิญไปงานมงคลต่างๆนะคะนะวันนี้นะคะเรื่องของการเงินยังดีอยู่บริวารยังช่วยทำมาหากินได้ดีหรือไม่ก็คือตัวคุณเองนั่นแหละนะคะนะยังสร้างเงินสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยคนวันจันทร์นะคะ ระวังผู้ที่แบบว่ามีอำนาจมากกว่าแล้วก็ a bit crazy นะคะนะอยู่ห่างได้ห่างหลบได้หลบหลีกได้หลีกนะคนแบบบ้าๆบอๆขึ้นๆลงๆอะไรอย่างเงี้ยเดาใจยากนะคะหรือว่าปากจัดๆร้ายๆอะไรอย่างเงี้ยก็หลบๆไปนะคะไม่ต้องไปยุ่งนะฮะนะคนที่มีอำนาจมากกว่าในทุกๆทิศทางเลยนะคะต่อไปไปต่อที่คนวันอังคาร วันอังคาร3ใบจงมานะคะ วันอังคารมี The Moon นะคะ มี Hermit นะคะ และ เด็กถือถ้วยนะคะเขาบอกคนวันอังคารวันนี้นะคะอาจมีเรื่องของความฝันที่แม่นยำนะแต่บางคนก็มีเรื่องของความคิดกังวลนะคะในจิตใจลึกๆเนี่ยนะคะมีความกังวลนะคะกังวลเกินไปเองด้วยซ้ำไปบางทีคิดเยอะเกินไปหน่อยนะคะนะเขาบอกว่าทุกปัญหานะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย ตัวคุณเองนะคะเป็นที่พึ่งแห่งตนเท่านั้นเลยนะคะคนวันอังคารพึ่งใครไม่ได้เลยนะคะต้องช่วยเหลือตัวเองนะคะจากความรู้ความสามารถที่มีแล้วคุณเป็นคนเก่งซะด้วยนะคะก็สามารถหาทางออกให้กับชีวิตได้ดีเสมอนะคะนะประดุจดัง Hermit ที่เขามีตะเกียงนี่แหละเดินในยามค่ำคืนเขาก็กล้าเดินนะคะนะก็คือมีปัญญานั่นเองนะคะนะแต่บริวารดีค่ะบริวารให้ใจนะบริวารเนี่ยคือจริงใจแล้วก็ เรียกว่าให้โชคลาภข่าวดีกับคุณอยู่เสมอเลยนะคะตามนั้นนะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยค่ะ วันนี้อาจมีเรื่องแบบด่วนๆนะอาจจะมีแบบภารกิจแบบด่วนๆต้องออกไปนะคะหรือเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยไพ่ทักเตือนว่าอย่าทำอะไรที่มันเร็วนักนะคะคิดให้ช้าลงพูดให้ช้าลงเดินทางก็ให้มันช้าลงหน่อยนะคะจะได้ปลอดภัยดีนะคะต่อไป คนวันพุธนะคะ คนวันพุธ3ใบจงมานะคะ คนวันพุธมี4ถ้วยนะคะ มี7ดาบไอ้7ไม้เท้านะคะ มีเดทอีกนะคะเขาบอกคนวันพุธวันนี้ระวังเรื่องของการเจ็บป่วยไม่สบายนะคะทำงานหนักหักโหมหรือเปล่าแล้วไม่สบายอยู่แล้วหรือเปล่ามีความเรื้อรังใดๆนะวันนี้อาจต้องพบหมอพบแพทย์นะคะต้องระวังนะคะปวดท้องหงุดหงิดงูงี้นะคะอารมณ์ก็ไม่ดีงานก็เยอะเหนื่อยก็เหนื่อยนะคะแถมยังร่างกายเนี่ยไม่ไหวไม่ค่อยสบายอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะก็ต้องระวังนิดนึงนะคะนะหรืออาจจะเกิดขึ้นที่บริวาร คุณอาจได้พบเห็นบริวารเจ็บป่วยนะคะไม่สบายก็ได้นะคะนะต้องระวังข่าวเรื่องของข่าวที่เป็นแบบข่าวใครไม่สบายใครเจ็บใครจากอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะอาจได้รับข่าวนะคะนะวันนี้งานก็เหน็ดเหนื่อยนิดนึงแหละมี challenge นะคะนะอารมณ์ก็ไม่ค่อยจะดี <laughs> มีความหงุดหงิดงุ่งง่ง่ายวันนี้ก็ต้องปรับอารมณ์ให้ดีๆนะคะระวังปวดท้องปวดไส้นะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยคนวันพุธ เขาบอกว่าติดต่อไปหาคนที่บ้านนะคะหรือว่าคนทางไกลเขาคิดถึงนะคะนะหรืออีกในหนึ่งเขาบอกว่าวันนี้จะได้ดูแลบริวารดูแลกันเป็นอย่างดีนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปไปต่อที่คนวัน พฤหัสนะฮะ พฤหัส3ใบ พฤหัสมี9ถ้วยนะคะ มี5ดาบนะคะและคิงคัพนะคะ คิงพูดเพราะคิงคัพนะเขาบอกว่า คนวันพฤหัสนะคะวันนี้นะเรื่องของอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ดีนะคะแต่เรื่องของภาระหน้าที่ระวังจะถูกทิ้งถูกเทให้รับภาระอยู่เพียงลำพังนะคะนะแต่ไม่เป็นไรคุณไม่ต้องนอยถ้ามันเกิดขึ้นจริงนะคุณทำไปเลยนะคะนะหรืออีกในหนึ่งเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้นะคุณพูดจาอะไรต้องระวังเพราะว่าคนรอบข้างเขาไม่ค่อยเอาใจใส่คุณนะคะไม่ค่อยเอาใจเขาเรียกว่าอะไรไม่เข้าข้างนะคะไม่อยากฟังนะอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะก็ต้องเลือกดูว่าไหนตรงกับเรานะเขาบอกว่าบางทีเราพูดไปเนี่ยเขาเฉยก็จริงแต่เขาแบบ เขาไม่เอากับเราด้วยอะนะคะตามนั้นแล้วก็แต่ว่ายังมีบริวารในส่วนของผู้ใหญ่นะที่ให้ความเอ็นดูเมตตาเราอยู่นะคะนะคอย support หรือว่ารักเราอะเนาะนะคะให้ใจจริงใจกับเรานะเอ็นดูเรานะคะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึง3เหรียญปังค่ะวันนี้นะจะมีได้โชคลาภนะคะหรืออาจจะมีเรื่องดีๆเรื่องของความได้เชิงบวกนะไม่ว่าจะไปได้เซ็นเอกสารสัญญานะคะขายงานได้นะคะหรือว่า อะไรที่แบบว่าเกี่ยวกับ การได้มานะคะนะก็จะมีคนคอยช่วยนะคะทำให้ราบรื่นขึ้นนะคะหรือก็ได้ตังค์นี่แหละนะตามนั้นเลยค่ะนะคะต่อไปไปต่อที่คุณวัน ศุกร์นะคะ3ใบ คนวันศุกร์มี7ถ้วยนะคะ6ดาบนะคะ King Cup ไง เขาบอกว่าคนวันศุกร์นะวันนี้นะช่าง create สร้างสรรค์ไปหมดนะคะนะมีความคิดเยอะนะคะมีความอยากทำนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยในหัวสมองนะคะวันนี้อาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะหรือบางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของความคลี่คลายในทุกๆเรื่องนะคะในที่มันควรจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะไปช้าๆแต่ว่าไปชัวร์นะคะนะวันนี้อาจได้พบปะนายทุนนะคะหรือว่าคนที่มีอำนาจทางการเงินสูงนะคะมีอำนาจการจับจ่ายใช้สอยนะคะเป็นผู้ครอบครองสมบัติพัสถานหรือมรดกคนรวยนั่นเอง <laughs> นะคะนายทุนก็ธนาคารได้นะคะนะวันนี้อาจได้พบปะกับคนเหล่านี้นะคะหรือมีโชคลาภทางการเงิน นะคะหรือมีผู้ที่แบบว่าล่ำซำเนี่ยนะคะเขาเป็นแบ็คให้เราวันนี้นะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย ไพ่บอกว่ารู้จักเชื่อหรือฟังคนอื่นบ้างก็จะดีนะคะบางทีเรา เชื่อมั่นในตัวเองสูงเกินไปนะคะทำให้เราเนี่ยดูแข็งนะดูไม่น่ารักนะคะดูไม่อ่อนโยนนะคะนะก็ลองฟังลองเชื่อใครดูบ้างนะคะเผื่ออะไรทุกอย่างมันอาจจะดีขึ้นอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะต่อไปคนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์3ใบ คนวันเสาร์มี4ไม้เท้านะคะ มี5ถ้วยนะคะ มี Queen of Wands นะคะเขาบอกคนวันเสาร์วันนี้นะคะเรื่องของหน้าที่การงานดีแหละนะบ้านช่องก้อนหอคู่เคอดีหมดนะคะนะหรือที่ผ่านมานะคะนะมีความเขาบอกว่าถ้าเป็นเรื่องของความรักที่ผ่านมารักกันชื่นมื่นนะคะรักกันแบบว่าเขาเรียกว่าวางแผนอนาคตเลยแต่พอมาวันนี้รู้สึกนะมีเรื่องบาดหมาง <laughs> นะคะเกิดปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นเป็นได้นะเรื่องของความรักนะคะแต่ถ้าไม่ใช่เนี่ยนะ เรื่องของหน้าที่การงานดีค่ะนะคะแต่ให้คุณโฟกัสให้ถูกจุดบางทีคุณไปโฟกัสอะไรที่มันผิดจุดนะคะก็จะทำให้เสียเวลานะคะหรือมัวแต่คิดเรื่องเก่าๆที่มันทำร้ายจิตใจหรือว่าบั่นทอนกำลังเราก็อย่าไปคิดเลยนะคะสิ่งใหม่ๆรออยู่นะคะนะเรื่องการงานอาจได้โชคลาภข่าวดีด้วยนะคะตามนั้นเลยขอไพ่ทักพิเศษหน่อย ระวังเรื่องของปัญหาความยุ่งยากวุ่นวายที่จะเกิดขึ้นในงานหรือว่าบริวารนะคะอาจมีความคิดเห็นขัดแย้งไม่ลงรอยระวังจะไปทะเลาะกับใครนะคะหรือถ้าอย่างดีสุดนะไม่ร้ายก็คือแบบว่า แค่ว่า เขาเรียกว่าไม่ smooth ไม่คล่องไม่ฟรีอาจจะเกิดมาจากความ ผิดพลาดทางความเข้าใจผิดกันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะเพื่อนไม่ได้ตั้งใจนะจะมาขัดแข้งขัดขาเราอะไรอย่างนี้ก็เป็นได้นะคะก็ขอให้อาจจะเป็นวันที่ยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับงานก็พอแล้วไม่ต้องมีปัญหาอะไรมากมายนะคะต่อไปไปต่อจบแล้วนะวันที่17ต่อไปวันที่18นะคะ วันที่ 18 นะ 7 วันเกิดนะคะ เดี๋ยวเริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์นะคะ ขออนุญาตทำไพ่นิดหนึ่งนะ18 มีนานะคะ คนวันอาทิตย์มาเลย3ใบนะคะ 18 มีนา วันอาทิตย์ได้6ไม้เท้านะ เด็กถือเหรียญนะคะ นะแล้วก็ Chariot นะฮะเขาบอกคนวันอาทิตย์นะการงานดีงานประจำเด่นมากๆเลยนะคะบางคนได้รับคำชมบางคนได้รับรางวัลนะฮะบางคนได้รับการเลื่อนขั้นโปรโมทนะคะนะเรื่องของการเงินก็ดีนะคะนะมีความปังนะคะนะแต่อาจจะมีเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยตามมาด้วยงานดีเงินดีมันก็ต้องเหนื่อยไปธรรมดาอยู่แล้วแต่คุณสามารถทำได้ดีนะคะเพราะว่าคุณเป็นแม่ทัพเลยนะคะหรือบางคนอาจเกี่ยวข้องการเดินทางนะคะ เรื่องของรถรายวดยานพาหนะนะคะไฟแนนซ์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย เนี่ยอาจจะเดินทางนะคะหรือเขาบอกว่าการเงินดีๆนะมีความคล่องนะคะมีความ หมุนได้ดีนะคะยังคล่องตัวดีอยู่หรือได้รับสตางค์นั่นเองนะคะต่อไปไปต่อที่คนวัน จันทร์เนาะ จันทร์3ใบมาค่ะ วันที่18นะวันจันทร์นะคะมี6เหรียญนะคะ มี7ไม้เท้านะคะ มี1เหรียญโตๆนะคะวันจันทร์นะเขาบอกวันนี้คนวันจันทร์การเงินปังปุริเย่มากนะคะนะการงานก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยสักนิดนะคะมี challenge นะคะแต่คุณทำได้อยู่แล้วนะขออย่างเดียวคุณไม่ย่อท้อนะคะนะเรื่องของการเงินนะถ้าไม่เป็นผู้ให้อาจจะได้เป็นผู้รับปัจจัย4ปัจจัย5ต่างๆนะคะแต่ดิฉันว่าคุณได้นะมี1เหรียญโตๆเข้ามาตอกย้ำอีกอย่างนี้นะคะก็ได้รับเงินแหละคุณนะคะอาจมีเงินเข้ากระเป๋าแบบฟุกๆหรือมีคนแบ่งปันนู่นนี่นั่นนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยไพ่มันดีไม่อยากพูดเยอะนะคะ เขาบอกว่าปัญหาของคุณก็คือ พูดแล้วคนไม่ค่อยฟังนะคะเอาใจออกห่างนะคะถ้าพูดแล้วเขาไม่ฟังก็ไม่ต้องพูดเนาะนะคะหรือเขาบอกว่าปัญหาทุกอย่างหรือภาระหน้าที่เนี่ยชอบทิ้งเทให้คุณนะแล้วก็ขาดการได้รับความช่วยเหลือจากทีมงานบริวารก็ไม่ต้องสนทำเลยนะคะไม่ต้องนอยด้วยนะฉันทำได้ฉันเก่งฉัน เลิศฉันทำเองอะไรอย่างนี้คิดไปเลยอย่างนี้นะคะเพราะว่าพอคุณไปนอยก็ไม่มีประโยชน์นะไพ่มันทักเตือนว่าห้ามนอยนะคะนะตามนั้นนะคะต่อไป คนวันอังคาร3ใบนะคะที่18นะ อังคารมีเด็กถือดาบนะคะ9ถ้วยนะคะ และ Justice นะคะ เขาบอกว่าคนวันอังคารนะเจ้าชะตาวันนี้ทะเยอทะยานมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะนะก็อาจจะบางคนก็อาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางไปรับภาระหน้าที่ต้องเป็นคุณไปเท่านั้นมันถึงจะสำเร็จได้ดีนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งนะเรื่องของอาหารการกินมีความอุดมสมบูรณ์พรั่งพร้อมดีอยากกินอะไรได้กินนะคะวันนี้นะเดินทางไปโลตัสหรือเปล่า <laughs> นะคะมี Justice นะคะนะผู้ใหญ่วันนี้นะจู้จี้ขี้บ่นกับคุณจริงๆนะคะก็ต้องทำอะไรให้มันถูกต้องเป๊ะตามใจนายนิดนึงนะคะนะจู้จี้ขี้บ่นเดี๋ยวเขาจะบ่นเอานะคะทำอะไรก็เอาใจนายสักนิดหนึ่งนะต่อไปขอเป็นไพ่ทักพิเศษคนวันอังคาร การเงินก็ดีคุณขานะคะเรื่องของการเงินดีนะตามนั้นเลยนะคะต่อไปไปต่อที่คนวันพุธ พุธ3ใบนะคะ พุธมี4ดาบนะ มีคิงไม้เท้านะคะ และ4ถ้วยนะเขาบอกคนวันพุธเนี่ยนะ4ดาบนะคะอาจจะมีเรื่องของความเจ็บป่วยไม่สบายล้มหมอนนอนเสื่อเบาๆนะคะหรือบางคนอาจได้ holiday vacation ก็ได้พักผ่อนคุณจ๋าช่วงนี้นะก็ชาร์จแบตให้มันเต็มไปเลยนะเรื่องของการงานมีความมั่นคงดีนะคะงานไปได้สวยช่วงนี้นะคะแต่ต้องระวังเรื่องของอารมณ์และสุขภาพนะคะนะหรือบริวารที่ขี้หงุดหงิดอาจพบเห็นได้บ่อยนะคะนะส่วนเรื่องของอารมณ์และสุขภาพก็ระวังปวดท้องปวดไส้อารมณ์ไม่ดีนะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงค่ะนะคะ ระวัง เรื่องของอาการปวดศีรษะนู่นนี่นั่นด้วยนะไมเกรนความดัน สูงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องระวังเรื่องของความคิดความเครียดความกังวลใดๆด้วยนะคะนะต่อไปไปต่อที่คนวัน พฤหัสเนาะ พฤหัส3ใบนะคะ พฤหัสมี Magician นะคะ มี Chariot นะฮะ และมี1ดาบนะไพ่สวยนะคะ เขาบอกวันนี้คนวันพฤหัสทำอะไรก็จะเสร็จได้ดีนะสำเร็จเสร็จได้ดีสำเร็จได้ดีนะฮะนะวันนี้นะคุณสามารถคุณเก่งอ่ะพูดเลยวันนี้จะมีทั้ง Magician แล้วก็ทั้ง Chariot แต่ต้องไฟก่อนนะแล้วก็1ดาบมันหมายความว่าวันนี้คุณไม่ได้อะไรมาง่ายหรือทำอะไรไม่ได้สำเร็จได้ง่ายแต่มันจะสำเร็จได้ดีนะฮะมันจะพลิกผันสถานการณ์มันจะพลิกจนคุณเป็นต่อและในที่สุดคุณก็วินนะฮะนะไม่ว่าจะไฟกับอะไรแต่ถ้าสมมุติว่าคุณแบบหวังว่าจะได้มันมาแบบง่ายๆไม่ออกแรงไม่เหนื่อยมันเป็นไปไม่ได้มันต้องเหนื่อยต้องไฟต้องบวกนะฮะต้องสวบ <laughs> แต่ว่าสำเร็จคุณวันนี้ทำอะไรก็กลับกลายเป็น เชิงบวกให้กับคุณไปหมดนะร้ายก็ร้ายดีนะฮะแต่ต้อง action พูดอย่างนี้ดีกว่านะเห็นภาพนะคะนะวันนี้นะคะอาจจะมีเรื่องเหน็ดเหนื่อยบ้างอะไรบ้างแต่ว่าสำเร็จได้ดีขอให้คุณสู้อย่างเดียวนะมาทุกอย่างมันจะพลิกค่ะพลิกเอง ให้เป็นคุณเนี่ย สำเร็จได้นะทำอะไรก็จะสำเร็จได้ดีทุกเรื่องวันนี้ดีแต่ต้องเหนื่อยก่อนนะคะต้องไฟต้องบวกต้องสวบกันก่อนนะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงค่ะ ไพ่บอกว่าคุณมีคนคอยให้กำลังใจนะคะนะหรือผู้ใหญ่เนี่ยให้ความเมตตาเอ็นดูนะคะหรืออาจได้รับการอุปถัมภ์จากผู้ที่มีความมั่นคงในระดับที่ดีทีเดียวนะคะตามนั้นเลยต่อไป คนวันศุกร์นะฮะ3ใบ คนวันศุกร์มา10ไม้เท้าเลยคุณขา ตามด้วย7ดาบนะคะ และ8ดาบนะเขาบอกคนวันศุกร์นะวันนี้เหนื่อยเหน็ดเหนื่อยแน่นอนนะคะมากับ10ไม้เท้าแต่ว่าคุณเอาไหวเอาอยู่อยู่แล้วรวบตึงนะคะอาจมีเรื่องของการเดินทางอาจมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะหรือขนส่ง transfer นะคะนะไปส่งเพื่อนที่สนามบินได้ไหมได้นะคะนะมี8ดาบอีกนะคะนะวันนี้อาจพบเห็นบริวารที่ถูกบล็อก <laughs> ถูกจำกัดอาณาเขตนะคะหรือว่าถูกกักตัวนะคะหรือว่าเห็นบริวารที่แบบไปไหนไม่ค่อยได้นะเธอนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าติดปากรับตบปากรับคำอะไรใครไว้นะคะมันก็ต้องรับผิดชอบในการตัดสินใจนะคะนะหรือเขาทำตัวเองนั่นแหละประมาณนั้นนะคะถ้าไม่เกิดขึ้นกับบริวารอาจเกิดขึ้นกับคุณได้เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องระวังด้วยในการเรื่องของการตัดสินใจการที่ไปตกปากรับคำอะไรใครไว้นะแล้วมันต้องมารับผิดชอบนะคะหาอะไรมาพันตัวนั่นเองนะคะหาภาระหาความ ลำบากความหน่วงเข้ามาพันตัวเองนะคะเนื่องจากการตัดสินใจของเรานั่นเองนะคะก็ต้องระวังนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย ไพ่บอกว่าอาจมีฝันแม่นนะคะมีลางบอกเหตุจากความฝันหรืออาจจะมีเรื่องของความคิดกังวลเกินเบอร์ไปอย่าคิดมากนะคะนะหรืออาการนอนไม่หลับก็เป็นได้นะนะคะต่อไปคนวันเสาร์นะคะ เสาร์3ใบ วันที่18นะ คนวันเสาร์มี คิงเหรียญนะคะ มี อัศวินไม้เท้านะคะ นี่ สี่ไม้เท้านะคะ เขาบอกว่าคนวันเสาร์นะ วันนี้เจ้าชะตาล่ำซำนะคะกำเงินนอนเลย <laughs> นะคะก็อาจจะมีเรื่องของการเงินที่ดีนะคะ ฐานะทางการเงินสภาพคล่องทางการเงินความเป็นอยู่หรูหราหมาเห่านะคะนะวันนี้นะคะ เรื่องของการเงินแน่นปึกนะเราก็อาจจะมีเรื่องของการโชคดีทางการเงินก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะนะเรื่องการงานมีความปังมีการ active ที่ดีนะคะอาจได้รับข่าวคราวเรื่องของงานก็ได้มีการส่งข่าวนะคะใครรองานทางไกลอยู่หรือว่า ต่างที่ต่างถิ่นก็อาจจะได้รับข่าวคราวมีคนคอยบอกคอยโทรหาคอยแจ้งอะไรอย่างนี้ก็ได้นะเรื่องของการงานบ้านช่องห้องหอดีไปหมดนะคะการเงินก็ดีไปหมดนะคะนะมีความปังนะคะนะหรือคุณอาจจะได้โชคลาภการเงินจากการทำงานนะคะนะวันนี้นะคะนะใครอาจจะแบบว่าเนาะบอกไปงานเป็นการขายอะไรอย่างเงี้ยอาจจะได้โชคลาภการเงินจากการงานนี่แหละค่ะนะได้เลยนะฮะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยคนวันเสาร์ ไพ่บอกระวังมีดบาดกระดาษบาดหมากัดแมวข่วนนะคะนะผ่าตัดเล็กๆน้อยๆนะคะฟันคุดขูดหินปูนอะไรก็ว่าไปนะคะหรือในหนึ่งระวังเรื่องของสภาวะอารมณ์นะคะอาจถูกหลอกถูกโกงนะคะถูกทำให้เสียอกเสียใจได้นะคะนะตามนั้นเลยนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งนะ จบแล้ว7วันเกิดเดี๋ยวโพสต์ให้ในดวงรายวันนะคะเข้าไปดูใน playlist กันได้นะคะวันที่ 17-18 มีนาคมนะคะวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ